สวัสดีครับเมื่อนี้มาเจอกับบ่าวเปิ้ลของเราครับผม บ่าวเปิ้ล พามายาม กับดักไม้ไม้ครับ เนี่ย ไม้ไม้นี่สิมีอยู่สามหลังนะครับ ไม้นี่ ไปบ่าวเปิ้ลที่พาไปยามครับผมเบิ่งบรรยากาศเนี่ยรอบข้างเป็นภูครับภู ไปบ่บ่หลายอย่างห้างครับผมเดี๋ยว ไปล้อรุ่นกันว่าสิมิโตเขาบ่มิโตครับมื้อนี้ไปไปกันเลยครับผม ไปรุ่นกันครับ ไปรุ่นกันนะครับ ว่าสิมิโตหรือบ่มิโตครับ กับดัก กับดักที่นี่มีส มีสองหลังแต่ว่าอีกหลังหนึ่งอยู่ฟังฟังผลครับ ฟังผล ฟังผลโอ้ย น้ำเนี่ย กับดักมันสิมีสองหลัง มันคือทรงสีเป็นแปลน ฮะ มันคือทรงสีเป็นแปลนนี่ โอ้โอ้โอ้ มันมาบ่วะ เฮ้ย ทรงสีเป็นแปลน เนี่ยกับดักนี่ มันคือโบราณ เอา เอาลงนี่สลิงนี่ สลิงเอาลงครับ เนี่ย กับดักอยู่นี่ โอ้เบิ่งเนาะมันคือโบราณโอ้ลันอยู่นี่ เนี่ย ไปไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาเปิ้ลห่างไหมกันครับ เฮ้ยพาพยายามอีกหลังต่อไปครับผม เรียบร้อยครับหลังนี่เดี๋ยวพยายามหลังต่อไปครับผม ทดสอบไหมทดสอบไหม มันโดนแล้วครับบ่ได้ บ่ได้ทดสอบเขาก็ต้องทดสอบตลอดนะครับ เช็คว่า มันลั่นหรือว่าลั่นนะครับ ไป มันรุ่นหลังนี่ ว่า สิเป็นยังไงครับ หลังนี่ หลังนี่ก็เงียบเว้ย หลังนี่ก็เงียบครับหลังนี่ก็เงียบ เอ้ย กับดักไหม เดี๋ยว ขออนุญาตเฮ็ดเฮ็ดกับดักไม้ก่อนครับผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดเฮ็ดกับดักไม้ก่อนครับ เรียบร้อยครับเฮ็ดกับดักเรียบร้อยแล้ว เอ้ยฝนตกมาแห้ง ดินมันสิไหลลงครับ บ่าวเปิ้ลก็เลยต้องเฮ็ดใหม่ ย่านมันบ่ลั่นครับย่านมันบ่ลั่น เถื่อนมาแล้วมันสิพลาดเดี๋ยวมันสิเสียดายครับ บ่าวเปิ้ลจำเป็นต้อง ทดสอบเบิ่งก่อนครับเพราะว่ามันห่างไว้โดนแล้ว ห่างไว้หลาย มื้อหลายวันเวลาแล้วครับ อืม ทดสอบแล้ว มาเบิ่งตอนกลับว่าบ่าวเปิ้ลสิเอารถข้ามได้บ่ มาหันกะวูบ มาหันกับวูบมาหัน บ่รู้ว่าบ่าวเปิ้ลเอาขามมาเฮ็ดหยัง <laughs> น้ำบักหลายเออ น้ำบักหลายครับน้ำบักหลาย เดี๋ยวเสียเสียไปเบิ่ง อีตะเวนไก่ตกดินนะครับอีตะเวนครับ เดี๋ยวเสียไปเบิ่งครับ <laughs> โอ้ ลิตรถบ่าวเปิ้ลเด้ฮะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เบิ่งรถรอเปิ้ลเนี่ย เอ้ยบ่าวเปิ้ลบ่หนาวขามมาเลย เดี๋ยวพาเบิ่งหมองขามบัดนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งหมองขามเบิ่งบรรยากาศไปครับเนี่ยบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝน เนี่ย บ่าวเปิ้ลสิเฮ็ดจังไดเอา มองขามเนี่ย เนี่ย เอ้ยเลือดตัวรถเดียวครับ เฮ้ย น่าสิจอดไว้ฟังผลนึกว่ามันตื้นๆ ที่ไหนได้บักเลิก บ่าวเปิ้ลก็ต้องบิดบ่ให้มันดับไปอีกบัดเนี่ย ไปไปไปครับเดี๋ยวเหลืออีกหลังนึงเดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิพาไปยามเดี๋ยวมันจะค่ำกันครับผม ไปกันเลยครับผม มาครับ มาแล้ว รถเกือบผ่านไป เฮ้ยหรือตื่นรถหรือตื่นรถครับผม ไป ให้พาไป ดูหลังสุดท้ายครับ ว่ามันจะจังหรือว่าจัง เออ บ่าวเปิ้ล บ่าวเปิ้ลใส่ไว้สามหลังครับไม้เนี่ย มาเบิ่งกันว่าสิจังหรือว่าจังนะครับ ไป เดี๋ยว ไปลุ้นกัน เข็นรถมาหันเมื่อย ที่แรกรถสตาร์ทบ่ติด เออรถบูบรถบูบรถบูบกลางน้ำอู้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  ตายติดบุญเอาวะไป โอ้หลายครับ ไปลุ้นกันครับผม อันนี้ ไม้ ปะไม้สวนหอมครับ ไม้นี่ ดักไว้หลังนึงเลยนะ แต่สลิงเอาลงมาแล้วครับสลิง สลิง สลิงหน้าห้อนมันบ่ค่อยได้มาเบิ่งครับ มันก็ต้องเอาลง อุ้ยหอมไหม งามคัก งามคักงามเนี่ย หอมหอมหอม หอมงามคักงามเนี่ยครับหอมหอม สลิงเอาลงไปหมดแล้ว หอม มันยังมีตัววะยังไง เนี่ย อืม มาคือเงียบแท้วะ คือเงียบแท้ เงียบแท้เงียบแท้โอ้ย น้ำไหลแห้งว่ะ เนี่ยว่องนี่ครับ ว่องนี่ แสดงว่าพอทำงาน พอทำงานพอนมาครับพอนมาเออ โอ้ยเนี่ยสลิง โอ้ยแสดงว่าพอนมาครับ เนี่ย เนี่ยอยู่นี่เนี่ย ไป โอ้ยนี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาครับ โอ้ย เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ หมากม้อนเบิดนะครับหมากม้อนนี่ต้นม้อน ต้นม้อนมันนี่เนี่ย เนี่ยครับ ต้นมอนเนี่ยเนี่ย เนี่ยต้นมอน ต้นมอนมันเริ่มจางแล้วเดี๋ยว ช่วงนี้ฝนตกเร่งสิครับเอาเดี๋ยวพอเปิ้ลสิ อำลาพระจากไปเดี๋ยว บ่หมานครับบ่หมาน มาฟังผีกับบ่หมานเพื่อน ฝนตกฝนตกเร่งโพดครับ แล้ว มันบ่มีเวลาได้ลงมา หาหากินเลยนะครับ ฝนตกหนักช่วงนี้พายุเข้าครับพายุเข้า อืม ช่วงไหนก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวเปิ้ลนะครับ ช่องน้อยๆครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่ด้วยครับเด้อ ก็ เปิดช่องไว้โดนหน่อยแต่ว่าบ่ค่อยได้ลง บ่ค่อยได้ลงไอ้คลิปนะครับ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยัง บอกง่ายๆซะครับ เมื่อนี้ ได้มา เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนะครับ เอ้า ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวตามกระเยิ้มบ่าวเปิ้ลล่ะครับ เออ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้บ่าวเปิ้ลหน่อยนะครับ เอ้า บ่าวเปิ้ลก็อำลาพาจากไปซะนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ไว้ให้บ่าวเปิ้ลหน่อยนะครับเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชม คลิปของบ่าวเปิ้ลบ่าวเปิ้ลก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆเลย ที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวเปิ้ล เอา อำลาพาจากไปด้วยบรรยากาศป่าหอมงามๆครับเนี่ย ไปไปกันเลยครับผม สวัสดีครับ ป่าหอมงามๆโอ้ย ถือปุ๋ยไม่ต้องเหงาไงเพีย ถึงในบรรยากาศก็ดีครับเพื่อ โอ้ย เอาไปแล้วครับผมจวดจ้าด จัง